ขนมเบื้องขนมเบื้อง ใช่ไหม ขนมเบื้อง ขนมเบื้องโบราณไส้ครีม อ๋อแล้วมีบ้าบินด้วยเหรอ
ค่ะ
อ๋อก็ทำบ้าบินด้วย นี่ เป็นซาเล้งนะ แต่ว่า เขาขายพวกไลน์แมนพวกแกร็บฟู้ดอะไรพวกนี้เนาะ ลูกค้าเขา ก็มีอยู่ตลอดนะผมเห็นนะ นี่ครับ ดูการทำ พูดแต่แป้งสีสวยเนาะ
<chuckles>
เขาผสมอะไรทำไมสีอย่างนั้นนะ
คุณแม่เป็นคนทำ
อ๋อแม่ทำ นี่ ไปวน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 แล้วก็เดี๋ยวก็เอาครีมมาใส่แล้วก็เอาไส้มาใส่ ครั้งหนึ่งก็ได้4 3 12 12 ชิ้น มันเป็นกระทะเตาแก๊ส เป็นคล้ายๆสแตนเลสนะทุกคนนี่ นี่เอาครีม เขาเรียกวิปครีมเหรอ
น้ำตาลปั่นนี่แหละค่ะ
อ๋อเป็นน้ำตาลปั่น สีขาวๆไอ้ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ทำให้ออกหวานหวาน
ใช่
นี่แล้วก็
สายหวานก็ชอบตรงนี้นะ
อ๋อสายหวาน
สายไม่หวานก็บ้าบิน
อ๋อถ้าสายหวานชอบแนวนี้ รับประกันนะกินแล้วไม่เป็นเบาหวานนะครับ
ค่ะ
เป็น
<chuckles>
<laughs> ใครขาดน้ำตาลต้องมาร้านนี้
ใครชอบหวานให้มาทางนี้
อันนี้สีส้มนี่อะไรอ่ะ
มะพร้าวค่ะใส่กุ้ง
มะพร้าวกุ้ง อ๋อมันจะเป็นข้าวปรุงรส
แล้วก็ใส่ใบมะกรูดนิดหน่อยให้หอม
อ่าฮะ แต่ว่ามะกรูดนิดหน่อยให้หอม
บางร้านเขาก็ใส่ต้นหอมที่ร้านไม่ใส่
นี่ ใช่ใช่แต่ต้นหอมต้องซอยเล็กๆจริงๆนะมันถึงจะแบบเข้ากัน
ใช่ค่ะ แต่บางคนเขาไม่ชอบไงชอบแต่ใบมะกรูดมากกว่า
อ๋อ ครับ เนี่ยก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็รอให้มันแป้งมันกรอบนิดนึงแล้วก็จะ บิดให้เข้ารูปแบบนี้ คล้ายๆครึ่งวงกลมแล้วก็ ถือว่าเป็นการเสร็จ ขั้นตอนนะก็ทำไม่ยาก ตอนที่ยากน่าจะเป็นทำแป้งทำอะไรมากกว่าเนาะนี่
ใช่ ละเลงแป้งยากที่สุด
ละเลงแป้งยากที่สุดเนาะ นี่ครับเขาก็ทำหากินได้เนาะอาชีพนี้เนาะก็ถือว่าเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้ เป็นซาเล้งธรรมดาธรรมดาแต่ว่าเขาจะมีกลุ่มลูกค้าเขาเนาะ เป็นกลุ่มลูกค้าออนไลน์ก็มีแล้วก็คนมาซื้อที่หน้าร้านก็มี อยู่ที่ถนนรื่นรมย์นะทุกคนอยากกินก็มาได้หน้าตลาดตองแปดเนี่ย
ถูกที่สุดแล้ว
ถูกสุดแล้วนะขายยังไงชิ้น
แบบชิ้น30ค่ะขายเป็นชุด
แปะ เอาชุดละ30 บาทนี่ราคาชุดใส่กล่องเลยนะ
บ้าบินชุดละ20
30 บาท บ้าบิ่นชุดละ20นะทุกคนโอ้น่ากิน โอเคครับคลิปสั้นๆนะครับ